กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคย เจดาวเทียมนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องมาให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำเหรียญมังกรคู่นะครับ ผมจะสอนพี่ๆดูให้เป็นให้ได้นะครับ แม้จะเป็นพระที่เลี่ยมทองอยู่ก็ตามนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ไป
เจดาวเทียมรับเช่าพระให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องส่งเข้ามาทาง ไลน์ แอท เจดาวเทียม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ที่อยู่ในมือของเราก็คือ เหรียญมังกรคู่นะครับ ซึ่งพระองค์นี้เนี่ยเลี่ยมทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับ วิธีดูนะครับ เจแนะนำนะครับ หยิบพระมาครับ พยายามนะครับ พยายามดูนะครับ ว่าเหรียญบวมหรือไม่นะครับ เหรียญบวมหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ ดูยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับ พระเลี่ยมเนี่ยต้องบอกเลยว่า ใช้ประสบการณ์สูงเหมือนกันนะครับ อ่าถ้าเราดูลักษณะเหรียญเออแบบ ไม่บวมอาจถือว่าบวมหรือไม่บวมมากเนี่ยเราก็ค่อยมาลงกล้องดูรายละเอียดอีกทีนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรมดำมันปูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเขาจะออกเป็นเหมือน ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ น้ำตาลออกแจมแจมม่วงแดงๆประมาณนี้นะครับ มันปูก็จะเป็นสีลักษณะนั้นเนาะ ดูนะครับ ดูที่ผิวก่อนเลยนะครับอ่าถ้าผิวไม่ออกดำปีนะครับ หรือว่าแบบ อาจจะมีคราบน้ำทองเนี่ยผมบอกเลยว่ามังกรเหรียญนั้นนะดูดีนะครับ ทีนี้นะครับเราลองดูนะครับ ตรงตัวยันต่างๆเห็นไหม เขาจะต้องคมนะครับ คมระดับที่เห็นเส้นเสี้ยนวิ่งอ่ะข้างในอ่ะเห็นไหมฮะเนี่ย เส้นเสี้ยนอ่ะวิ่งเราจะเห็นแบบนี้เลยนะครับ ความคมของยันนะครับ ดูที่หน้าหลวงปู่นะครับ ดูเม็ดตากลมๆของหลวงปู่นะครับ ถ้ามันกลมชัดดีอย่างเงี้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับ และเหรียญมังกรนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ คุณเห็นเงาหลังหลวงปู่ไหมครับ เห็นไหมครับ เงาพวกนี้นะครับเขาจะมี ทุกเหรียญเลยนะครับ จะมีทุกเหรียญเลยเห็นไหมจะมีเงาวิ่งนะครับ ซ้อนอยู่หลังหลวงปู่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดจำได้จุดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ทีนี้นะครับจุดหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะครับ คุณเห็นติ่งเนื้อเกินตรงนี้ไหมครับ นี่ฮะ เหรียญแท้มีทุกเหรียญนะครับ ติ่งเนื้อเกินนะครับ นี่ ติ่งเนื้อเกินเห็นไหมครับ นี่ครับ เหรียญแท้จะมีทุกเหรียญนะครับ บริเวณนี้นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้ครับ ในร่องนะครับ ในร่องของหางมังกรนะครับ ที่ไขว้กันเนี่ย จะมีเหมือนเส้นขีดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นขีดเส้นหนึ่งนะครับ ข้างใน อันนี้ก็นำและจำไปดูได้นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาสังเกตนะครับ บริเวณที่เป็น หลังของมังกรนะครับ นี่ ทุกเส้นหลังมังกรเนี่ยจะต้องคมชัดนะครับ นี่คมชัดๆแบบนี้นะครับ จะเป็นเส้นเสี้ยนคมๆนะครับ ทั้งองค์นะครับ เห็นไหม จะคมมากนะครับ จะคมมากๆเลยนะครับ เหรียญแท้เนี่ย ทีนี้เรามาดูที่ตัวโค้ดบ้างนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยถ้าเราซูมเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ผมแนะนำนะครับการดูโค้ดแท้นะครับ ให้พี่ๆเนี่ยดูบริเวณขอบของโค้ดนะครับ เขาจะเป็นเหมือนจะปักลงไปอย่างนี้นะครับ จะไม่นูนลงไปนะครับ เขาจะปุ๊บหักเลยนะครับ หักตรงๆนะครับ บริเวณขอบของโค้ดนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าขอบเป็นการพุ่งตรงลงไปเนี่ยมันเป็นโค้ดตอกนะครับ มันดูง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดในพิมพ์เนี่ยมันจะไม่คมเท่านี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนอาจจะนูนๆอะไรอย่างนี้นะครับ จะไม่คมนะครับ อันนี้โค้ดตอกนะครับ แล้วก็โค้ดเขาจะมีเสี้ยนนะครับ ทีนี้นะครับมาดูที่บริเวณหลังเหรียญกันบ้างนะครับ หลังเหรียญเนี่ยเรามาดูที่ปลายยันตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีเสี้ยนวิ่งขึ้นมานะครับ อ่าเนี่ยเป็นพระแท้นะครับ ดูจากกระแสของเนื้อพระนะครับ ให้ดีๆนะฮะ จอจานตรงนี้นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ตรงนี้จะมีจุดนะครับ แล้วก็ถ้าเนื้อเนี่ยมีการลอกแล้วออกมาเป็นสีทองแบบนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าข้างใต้ของการรมดำเนี่ยจะมีเหมือนน้ำทองนะครับ ซ่อนอยู่นะครับ ถ้าผิวเขาเปิดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะเห็นเป็นน้ำทองแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นพระแท้แล้วนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ขอบเนี่ยเขาจะไม่มีการปลิ้นที่มันโอเวอร์เกินไปเห็นไหมครับ จะต้องปลิ้นแค่นี้เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ในกรณีที่ดูหูเหรียญไม่ได้นะครับ เส้นตรงนี้เนี่ยต้องคมนะครับ จะมีขีดตรงนี้เห็นไหมนะครับ แล้วก็กระแสเขาเนี่ยจะวิ่งจากตรงกลางออกไปข้างนอกเห็นไหมครับ ทั้งเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ดูที่เป็นพระแท้แล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่เปิดไม่ลอกนะครับ ก็สามารถดูได้ประมาณนี้นะครับอ่ะท่านใดได้รับความรู้ดีๆนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดมีเหรียญมังกรคู่แบบนี้นะครับ เจยินดีรับเช่านะครับ ในราคาที่ท่านพึงพอใจเลยนะครับ แจ้งรูปส่งราคามาทางไลน์แอดเจดาวเทียมที่ขึ้นอยู่ข้างล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย